สำหรับหัวข้อแรกนะคะที่เราจะเรียนกันเนี่ยก็เป็นเรื่องของฟังก์ชันไซน์แล้วก็โคไซน์นั่นเอง อ่า ก็ถ้าน้องคนไหนไม่คุ้นเดี๋ยวพี่จะเขียนเป็นภาษาอังกฤษให้ดูแล้วพี่เชื่อว่าน้องๆน่าจะคุ้นขึ้นมาเลยนะคะ สำหรับไซน์เนี่ยเวลาเขียนเป็นภาษาอังกฤษก็คือ S I N E อ่าตอนม.ต้นเคยเจอใช่ไหมคะเราเคยเจอ S I N ความจริงชื่อเต็มของมันเนี่ยเป็น S I N E เนาะ ส่วนเจ้าโคไซน์คือ C O S I N E อ่าความจริงแล้วโคไซน์เนี่ยมันก็คือ cos ที่เราเคยเรียนกันตอนม.ต้นเนาะ อ่าตอนม.ต้นเนี่ย น้องๆก็จำมาเนาะว่าไซน์เนี่ยมันคือค่าของข้ามส่วนฉาก cos มันคือชิดส่วนฉากอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะสำหรับม.ปลายเนี่ยก็มันจะมีอะไรที่มากกว่านั้นนิดนึงเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ค่าของฟังก์ชันไซน์แล้วก็โคไซน์ที่เราจะเรียนกันในตอนม.ปลายเนี่ยมันคืออะไร อ่ะ ก็ สำหรับฟังก์ชัน ในส่วนของตรีโกณมิติใดๆเนี่ยเราจะทำเราจะกำหนดมันโดยใช้วงกลมหนึ่งหน่วย คำว่าวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ย ก็คือวงกลม ที่มีรัศมี หนึ่งหน่วย แบบนี้ค่ะนี่คือวงกลมหนึ่งหน่วย อ่าซึ่งถ้าสมมติว่าพี่เอาวงกลมเนี้ยไป อยู่บนแกน x y โดยที่ให้จุดศูนย์กลางเนี่ยมันอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์ แบบนี้นะคะ นี้เป็นแกน x อันนี้เป็นแกน y พี่ก็จะได้ว่าเจ้าวงกลมหนึ่งหน่วยอันเนี้ย มันคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่ง อ่าน้องๆจำได้ไหมว่ารูปของสมการวงกลมมันคืออะไร มันคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองมีค่าเท่ากับ r กำลังสองถูกไหมคะ ซึ่งในที่นี้วงกลมหนึ่งหน่วยของเรามีรัศมีเป็นหนึ่ง นั่นเองเพราะฉะนั้นวงกลมหนึ่งหน่วยของเราเนี่ยความจริงแล้วมันก็เลยมีสมการเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเอง อ่าก็อันนี้ก็คือวงกลมหนึ่งหน่วยนะคะ ถัดมานอกจากวงกลมหนึ่งหน่วยที่เราจะต้องรู้จักแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องรู้จักก็คือค่าของเซตา เซตาที่เราเขียนกันก็คือแบบนี้เลยค่ะ อ่ามันไม่ใช่มุมนะคะเออตอนเด็กๆเนี่ยน้องๆเคยเรียนถูกไหมว่า เวลาเราวัดมุมเนี่ยเราก็มักจะกำหนดให้มุมตรงนี้เป็นขนาดเซตา อ่าทีนี้ในส่วนของตอนนี้เนี่ย เราจะยังไม่สมมติให้เซตาเป็นมุมเราสมมติให้เซตาเป็นระยะที่วัดจากจุดจุดนี้ค่ะ จุดหนึ่งศูนย์ วัดไปตามเส้นรอบวง โดยที่เราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะวัดไปข้างบนหรือว่าจะวัดลงมาข้างล่าง โดยที่ถ้าสมมุติว่าเราวัดขึ้นไปข้างบน แบบนี้ เวลาวัดเนี่ยเราจะให้ค่าเซตาเป็นค่าบวก แต่ถ้าสมมุติว่าเราวัด ค่าเซตาลงมาข้างล่างแบบนี้ เราจะให้ค่าเซตาเป็นลบ อ่า เนาะ ก็นี่เป็นรูปที่แสดงการวัดค่าเซตานะคะ คือถ้าสมมติว่าเซตาเราวัดขึ้นไปข้างบนแบบนี้เนี่ย หรือก็คือวัดทวนเข็มนาฬิกาเนาะ เราก็จะได้ว่าเซตาเนี่ยเป็นบวกหรือก็คือมากกว่าศูนย์ แต่ถ้าสมมุติว่าเวลาเราวัดค่าเซตาลงมาข้างล่าง หรือก็คือวัดตามเข็มนาฬิกาเนี่ย เราก็จะได้ว่าค่าเซตาของเราเนี่ยจะติดลบ หรือก็คือน้อยกว่าศูนย์นั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันว่าวัดเซตายังไง ตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเซตาของเราวัดแบบนี้ค่ะ วัด อ่า นี่วัดขึ้นไปข้างบนหรือลงข้างล่าง วัดขึ้นไปข้างบนเนาะ วัด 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 วัดมาแล้วก็มาหยุดที่ตรงนี้ ก็แปลว่าเซตาของเราเนี่ย ได้ครบหนึ่งรอบพอดี แล้วถามว่าระยะทางที่วัดได้เนี่ยเป็นเท่าไหร่ ก็คือวัดได้หนึ่งรอบวงกลมพอดีถูกไหมคะ ซึ่งหนึ่งรอบวงกลมเนี่ยมันก็คือเส้นรอบวง ของวงกลมถูกไหม สูตรหาความยาวเส้นรอบวงของวงกลมคืออะไรคะ มันคือ สอง พาย r นั่นเองเนาะ เซตาของเราเนี่ยคือสอง พาย r แต่ว่าในที่นี้วงกลมของเราเป็นวงกลมหนึ่งหน่วย เนื้อมันเป็นวงกลมหนึ่งหน่วยก็แปลว่าแทน r เป็นหนึ่งนั่นเอง หรือก็คือพูดง่ายๆว่าเซตาของเราเนี่ยคือสอง พายค่ะ อ่า ถัดมามาดูข้อนี้บ้าง สำหรับข้อนี้ เซตาของเราเริ่มวัดจากจุดหนึ่งศูนย์ถูกไหมคะ วัดขึ้นมาทางนี้ วัดขึ้น ก็แปลว่าเซตาจะต้องเป็นบวก ถูกไหม ทีนี้มาดูกันว่ามันบวกเท่าไหร่ จากข้อก่อนหน้าเนี่ยเรารู้ว่าถ้ามันครบหนึ่งรอบวงกลมอะเซตาจะเป็นสองพาย ข้อนี้เนี่ยวัดครึ่งวงกลม ถ้าวัดครึ่งวงกลมเนี่ยก็แปลว่าจะต้องเป็นเท่าไหร่ สองพาย ส่วนสองนั่นเองเนาะ ก็คือเป็นครึ่งหนึ่งของข้อนี้ ถ้าเต็มวงได้สองพาย ครึ่งวงก็จะเป็นสองพายส่วนสองหรือก็คือพายเดียวนั่นเอง ข้อนี้ก็เลยตอบว่าเซตาเนี่ยมีค่าเท่ากับพาย อ่า เดี๋ยวไปดูตัวอย่างการวัดเซตาอีกนิดหน่อย ถัดมาข้อนี้ เซตาวัดจาก จุดหนึ่งศูนย์ขึ้นไปข้างบนก็แปลว่าเซตาของเราเนี่ยจะเป็นบวกถูกไหมคะ ทีนี้มาดูว่าบวกเท่าไหร่ ก็จากที่เราจำได้เนาะ ถ้ามันครบหนึ่งรอบวงกลมอ่ะ มันคือเท่าไหร่ มันคือ สองพาย แล้วอันนี้เนี่ย มันคือหนึ่งส่วนสี่ของวงกลมถูกไหมคะ ถูกไหม มีหนึ่ง สอง สาม สี่ส่วน ในเมื่อมันวัดไป หนึ่งในสี่ ก็แปลว่าข้อนี้ก็จะเป็นสองพายส่วนสี่ หรือก็คือพายส่วนสองนั่นเอง อ่ะ ไม่งงเนาะ คือถ้ามันครบรอบเนี่ยจะได้สองพาย แต่ว่าข้อนี้เนี่ยเขาอยากอยากได้ระยะทางแค่หนึ่งในสี่ของวงกลม ก็เลยหารสี่ออกมา ข้อนี้ก็เลยตอบพายส่วนสองนั่นเอง ถัดมา ข้อนี้ หาเซตายังไง ก็ต้องดูก่อนว่าเซตาของเราเป็นบวกหรือเป็นลบถูกไหมคะ ข้อนี้เซตาวัดลงมาข้างล่าง ถ้าวัดลงมาข้างล่างก็แปลว่าเซตาของเราจะต้อง ติดลบเนาะ เพราะฉะนั้นพี่เขียนติดลบไว้ก่อนเลย ทีนี้มาดูว่าวัดเป็นระยะทางไปเท่าไหร่ ข้อนี้เนี่ย ก็ สังเกตนะคะว่า เราวัดไปแล้วหนึ่งในสี่ถูกไหม กับอีกครึ่งหนึ่งของหนึ่งในสี่ ในเมื่อเรารู้ว่าหนึ่งในสี่เนี่ยมันคือพายส่วนสองใช่ไหม จากข้อก่อนหน้า อ่ะ อันนี้ เป็นลบพายส่วนสองถูกไหม เพราะวัดลงมาข้างล่าง ส่วนตัวนี้เนี่ยมันคือครึ่งหนึ่งของหนึ่งในสี่นี้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็น ลบพายส่วนสองแล้วก็หารสองถูกปะ แค่ส่วนเล็กๆส่วนนี้นะ ซึ่งเจ้าลบพายส่วนสองส่วนสองเนี่ยมันก็คือลบพายส่วนสี่นั่นเอง อันนี้เนี่ยคือลบพายส่วนสี่ เรารู้ว่าตรงนี้เนี่ยลบพายส่วนสองและตรงนี้อีกลบพายส่วนสี่ อยากรู้ว่าทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ก็เอาสองค่านี้มาบวกกันเนาะ ก็จะได้เป็นลบพายส่วนสี่ลบพายส่วนสองนั่นเอง อ่า ทีนี้จะบวกกันได้ก็ต้องทำให้ส่วนเท่ากันใช่เปล่า อันนี้ส่วนสี่ อันนี้ส่วนสอง ทำให้อันนี้เป็นส่วนสี่ต้องทำยังไงคะ คูณสองส่วนสองเนาะ ก็จะได้เป็น ก้อนข้างหน้าเป็นลบพายส่วนสี่ ส่วนก้อนข้างหลังก็คือ สองพายส่วนสี่แบบนี้เนาะ ลบพายลบสองพายเป็น ลบสามพายนะคะ แล้วก็ส่วนสี่ อ่า ทีนี้ก็เลยได้ออกมาแล้วเนาะว่า ตรงนี้เนี่ยค่าเซตาเป็นลบสามพายส่วนสี่ สรุปก็คือเวลาเราวัดค่าเซตาเนี่ยนะคะ ก็วัดง่ายๆเลย โดยที่ก่อนอื่นเราดูก่อนว่า เซตาของเราเป็นบวกหรือว่าเป็นลบ ถ้าสมมติมันขึ้นไปข้างบน หรือก็คือวัดทวนเข็มนาฬิกาเนี่ย เซตาจะเป็นบวก แต่ถ้าสมมุติว่าวัดลงมาข้างล่างแบบข้อนี้ หรือก็คือวัดตามเข็มนาฬิกา ก็จะได้ว่าเซตาเป็นลบ อ่า ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปดูว่า ระยะห่างจากจุดหนึ่งศูนย์เนี่ยเป็นเท่าไหร่ ซึ่งเราก็จะใช้เรื่องของเส้นรอบวงของวงกลมเนี่ยเข้ามาช่วยคิดนั่นเอง ทีนี้ถัดมา ก็ไปดูไปดูอะไรที่ advance ขึ้นอีกเล็กน้อย สำหรับข้อนี้ เวลา ถ้าเห็นแบบนี้เนี่ยมันแปลว่าเขาวัดแบบนี้นะคะ คือเขาวัดดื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 ดครบหนึ่งรอบแล้วก็วัดเพิ่มขึ้นไปอีก อ่าก็แปลว่า ระยะทางของเราที่วัดเนี่ยมันไม่ใช่แค่นี้เนาะแต่ว่ามันคือวัดไปหนึ่งรอบแล้วก็ขึ้นมา อ่าไม่งงเนาะ พูดง่ายๆคือข้อนี้เนี่ย พอวัดไปครบหนึ่งรอบเนี่ยเซตาก็จะเป็นเท่าไหร่แหละ สองพายแต่ว่ามันยังไม่ครบเนาะเขาวัดเพิ่มขึ้นไปอีก ถึงตรงนี้ ซึ่งถ้าน้องๆสังเกตดีๆเนี่ยนะคะน้องๆก็จะพบว่า ตรงนี้เนี่ยมันวัดขึ้นไปอีก ประมาณหกสิบองศา อ่าเพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยต้องบวกเพิ่มไปอีก หกสิบส่วน สามร้อยหกสิบ คูณกับอะไรคะ คูณกับสองพายนั่นเอง อ่า ไม่งงเนาะว่าก้อนหลังมาจากไหน ก้อนหลังเนี่ยมันก็มาจากการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเองค่ะ ก็คือ เรารู้ว่าถ้าครบหนึ่งรอบเนี่ยมันจะได้สองพาย ซึ่งสองพายตัวเนี้ยถ้าเราวัดเป็นมุมออกมามันคือสามร้อยหกสิบองศา หรือก็คือสามร้อยหกสิบองศาเนี่ย คิดเป็น ได้ระยะทาง สองพาย แล้วถ้าเรารู้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นหกสิบองศาจะได้ระยะทางเท่าไหร่ก็คือ สองพายส่วนสามร้อยหกสิบคูณหกสิบนั่นเองนะคะ อ่าตรงกันเนาะ สองพายคูณหกสิบส่วนสามร้อยหกสิบ อ่า แต่อย่างที่บอกนะคะว่าข้อนี้เนี่ยเขาวัดครบรอบแล้วก็วัดเกินไปอีกเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเป็นสองพายบวกกับเจ้าส่วนที่เกินมา ซึ่งถ้าน้องๆไปคิดเลขดูเนี่ยนะคะก็จะพบว่า อันนี้เนี่ยบวกกันออกมาแล้วจะได้เป็นเจ็ดพายส่วนสามค่ะ ถัดมา อีกข้อหนึ่งก็สำหรับข้อนี้นะคะเป็นการวัด ลงหรือขึ้นคะ วัดลงเนาะ ซึ่งถ้าน้องๆดูก็ต้องดูก่อนว่ามันวัดไปแล้วกี่รอบ อันนี้หนึ่งรอบถูกไหมคะ นี้สองรอบแล้วก็วัดต่อไปอีกนิดหนึ่ง สองรอบเนี่ยก็คือเป็นสองคูณสองพาย แล้วก็อีกนิดนึงตรงนี้เนี่ย ถ้าน้องๆ สังเกตดูดีๆก็จะพบว่ามันประมาณ สามสิบ องศา เพราะฉะนั้นก็บวกไปอีก สามสิบ ส่วน สามร้อยหกสิบ คูณ สอง พาย อ่า สำหรับ สามร้อยหกสิบ เอ่อ สามสิบ ส่วน สามร้อยหกสิบ คูณ สอง พายตรงนี้เนี่ย ก็ที่มาก็คือเหมือนกับอันนี้เนาะ ลองไปคิดดู ซึ่งหลังจากคิดเลขตรงนี้เนี่ย ก็จะพบว่ามันมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า พาย ส่วน หก แล้วก็อย่าลืมว่าจะต้องติดลบ เพราะว่าข้อนี้เป็นการวัดลงมาข้างล่างนั่นเองนะคะ ก็สำหรับข้อนี้นะคะ ก็ ถ้าสมมุติว่าน้องๆมองไม่ออกนะว่าตรงนี้มันเป็น หกสิบ องศา ตรงนี้มันเป็น สามสิบ องศาลงมาเนี่ย ก็ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ มันเป็นแค่ตัวอย่างเอามาให้น้องๆดูเนาะว่าถ้าเราจะ หาค่าเซตาเนี่ยเราจะหาได้ยังไงบ้าง ถ้าสมมติว่าโจทย์ออกมาจริงๆเนี่ยก็จะ โจทย์จะบอกมาเคลียร์กว่านี้นะคะ ว่าเออตรงนี้มันเป็น หกสิบ องศานะ อะไรประมาณนี้ ไม่ต้องตกใจเนาะ ก็จริงๆสำหรับ ตัวอย่างสองข้อนี้เนี่ย จุดประสงค์ของมันก็คือ พี่อยากจะบอกน้องๆว่าถ้าสมมุติว่า เขาวัด แล้วมันเกินรอบเนี่ย หน้าที่ของเราก็คือถ้ามันครบหนึ่งรอบให้บวกไปสองพาย เนาะ ถ้าสมมติมันเกินไปสองรอบก็บวกไปอีกสองพาย บวกคือบวกจำนวนรอบก็คือบวกไปทีละสองพายแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือจุดประสงค์ของตัวอย่างสองข้อนี้นั่นเอง ทีนี้เราก็ครบแล้วค่ะ ทีนี้ การจะรู้ว่าการกำหนดค่าฟังก์ชันในเรื่องตรีโกณมิติเนี่ย ก็ใช้แค่เรื่องของวงกลมหนึ่งหน่วย แล้วก็เรื่องของ เอ่อเซตาเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ เดี๋ยวเทคถัดไปเนี่ย เราจะมากำหนดค่าของฟังก์ชันไซน์แล้วก็โคไซน์กันแหละ
สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ